สวัสดีค่ะ สวัสดี FC สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเนาะค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ทางช่องล็อกกิ๊กพารวยณขณะนี้เนาะ กราบขอบพระคุณ FC ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า บ่ว่าสิติดตามมาจากทางช่องมาดามหรือ เด้งเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดเข้ามาเบิ่งว่าช่องนี้ผู้ใดเนาะเข้ามาฟังเบิ่งจักหน่อย แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้โลดเด้อค่ะ <laughs> เข้ามาแล้วก็เข้ามา กดไลค์กดแชร์ มัดมือชกเลยเนาะค่ะ <laughs> กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาดูเนาะ เป็นแนวทางสำหรับลาวพัฒนาเนาะ ตัวเลขทุกตัวนะคะ เอามาเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดล็อกกิ๊กกะกราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะ ออกตัวไว้ก่อนว่าซั่น ออกตัวแรงบ่แม่นค่ะ ก็แค่เกริ่นนำพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันสิว่าเลขดังเลขปังคักๆหลายมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ มันเป็นแค่แนวทางแล้วก็เป็นการคำนวณเนาะ คำนวณสถิติน่าจะเป็นไปได้แล้วก็ เป็นสูตรเนาะของแต่ละสูตรของใครของมัน เพิ่นก็สิมีแนวทางของเพิ่น บ่ว่ากันเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ล็อกกี้ก็จะมีแนวทางลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะให้มาวางต่องวด กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ ที่ยัง เมตตาแล้วก็ให้แนวทางมาวางทางช่องล็อกกิ๊กเนาะ อันใดล็อกกิ๊กว่าบ่ถูกบ่ควรก็กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อค่ะ บ่ว่าสิเป็นมาดามคำนวณหรือ FC ของมาดามเนาะ ล็อกกิ๊กก็ กราบขอโทษขออภัยไว้ก่อน แล้วก็กราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊กน่ารักทุกคนเลยค่ะ เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจล็อกกิ๊กเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วว่าซั่น มี FC ผู้หนึ่งเพิ่นกดไลค์กดแชร์ให้ตลอด แล้วก็หลายๆคนเนาะค่ะล็อกกิ๊กก็เห็นอยู่แต่ว่าบางคนก็อ่านบ่ได้เนาะอ่านบ่ออก มันเป็นตัวภาษาอังกฤษที่แบบ บ่ได้เป็นคำอ่านเนาะจำถ้าเป็นภาษาไทยจั่งซี้ก็พอจำได้อยู่ค่ะ เห็นหน้าค่าตากันก็อาจจำได้ค่ะ ก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามา คอมเมนต์ดีๆให้กำลังใจให้สู้ๆว่าซั่น บ่ว่าเลขสิเข้าหรือสิบ่เข้าก็ให้กำลังใจคือเก่าว่าซั่นน่ารักขนาด ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนาะ ว่าสิมีตัวเน้นตัวเจาะตัวหม้องใดที่พ่อแม่พี่น้องมักเป็นพิเศษบ่ติดตามของมาดามคำนวณมาทางช่องมาดามแล้วก็คงสิเพิ่นก็คงสิลงไปแล้วเนาะค่ะ แต่ล็อกกิ๊กก็จะมาลงอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าขอแนวทางเพิ่นมาวางเนาะกราบขอบพระคุณค่ะที่เข้ามาติดตามเด้อค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งตัวเลขแนวทางกันค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวเลขแนวทางของวันพุธที่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางตัวเก่ากันก่อนเนาะค่ะ ว่าวันพุธที่ผ่านมาเพิ่นเข้าเพิ่นหมานเพิ่นปังเพิ่นเฮงมีตัวใดแน่เนาะสำหรับลาวพัฒนาของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ของเพิ่นกะแตกเนาะค่ะ ก็บ่แม่นว่าแตก เข้าตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะ ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ตัววิ่งเนาะค่ะ 4วิ่ง 4 กับวิ่ง 6 เข้าทั้งสองตัวสองตัวมาตัวคือเข้าทั้งสองเลยเนาะ เอาทั้งสองตัวสำหรับตัววิ่งตัวรูด ผู้ใดมักวิ่งสายรูดใครเป็นแฟนคลับ FC มาดามก็คงสิได้พอหอมปากหอมคอกับมาดามอยู่เนาะค่ะ วิ่ง 4วิ่ง 6 วิ่งรูดเนาะค่ะ เอาทั้งสองตัวเลยค่ะสำหรับตัววิ่งตัวรูดของมาดามคำนวณเนาะค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆเด้อกันผู้ใดหมานผู้ใดเฮงอีกอะวันศุกร์นี้ก็ขอให้มันหมานเฮงๆต่องวดเนาะสำหรับลาวพัฒนาของวันศุกร์ที่จะถึงนี้เนาะค่ะสำหรับงวดนี้ก็หมานเฮงกันไปให้ได้น้อยได้หลาย มาพูดคุยกัน อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของวันศุกร์เนาะที่จะถึงนี้มาดามคำนวณเพิ่นก็ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องแล้วสำหรับลาวพัฒนาวันศุกร์ที่ 27 กันยายน 2567 เนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นงวดเก่า งวดเก่ากับเขาตัววิ่งตัวรูดเนาะของเพิ่นบ่เคยพลาดเลยเนาะค่ะ ตัววิ่งตัวรูด มันมาเฮงๆดีใจกับคนที่ได้เนาะค่ะ ได้น้อยได้หลายขอแต่ว่าเขาเนาะก็ดีใจคือเก่าเนาะค่ะ ได้น้อยได้หลาย ค่ะมาดามคำนวณเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดมี 0 กับ 9 2 ตัว 6 หาง 00 90 01 91 02 แล้วก็ 92 นะคะ ตัวเน้นตัวจอเพิ่นมีอยู่ 3 หางเนาะค่ะ มี 90 02 แล้วก็ 92 เนาะค่ะ ตัวเบิ้ลมี 99 3 ตัว 4 หาง มี 090 091 092 แล้วก็ 099 ตัวเน้นตัวเจาะของเพิ่นมีอยู่ 2 หางเนาะสำหรับ 3 ตัว 090 092 ค่ะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอเอา เขียนเอามืออื่นไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่งเนาะ ขอให้เลขเขาเลขปัง ขอให้เขาทั้งบนทั้งล่าง 3 ตัวแตกไปเลยเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาคืนวันศุกร์นี้เนาะ ขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้ FC โชคๆมันๆเด้อสำหรับผู้ใดที่เบิ่งแนวทางอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปัง ใส่แต่คำว่าเฮงมาปังแล้วเนาะ ขอให้ถูกซะว่าสิบ่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็โชคกะหมาน มีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้กะล็อกกี้กะกราบขอบพระคุณ FC แล้วก็พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามทางช่องล็อกกิ๊ก กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ แล้วก็กราบขอบพระคุณมาดามคำนวณเนาะค่ะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายค่ะ เราเอาไว้เจอกันคลิปใหม่เนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ